โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง skin ปืนตรงนี้เนาะ นี่นะครับ มีกี่กล่อง1 2 3 4 5 6 7 8มี8กล่องนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเปิดกันเลยดีกว่า ไม่ใช่กล่องนี้ <laughs> ครับ เกลือ ต่อไป เฮ้ย นะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โคตรเอาอะเยดโด โอ้โหเยด โอ้ย ดวงดีจัดอะไม่แค่อันโอ้โห กล่องเดียวได้ โอ้โห สุดยอดไปเลย เอากล่องต่อไปนะ5กล่องไปเลย โอ้โห เข็ม ปิด กล่องต่อไป เข็มอีกแล้ว กล่องต่อไป เฮ้ย ถาวร เฮ้ยถาวร2กระบอก เฮ้ย เฮ้ย วันนี้เอานะ วันนี้เอา วันนี้เอา โอ้โห อย่างเท่อะ ก็แบบเทพเกินนะเนาะถาวร2กระบอกก็ ถ้าเหลือทั้งหมด3กระบอกแล้วตอนนี้ ไม่ได้เลย กล่องต่อไป โอ้โห เข็ม ก็ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยว ก็จบคลิปเลยกันเอาง่าย ก็ขอ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ